วันนี้ Natnara จะเชิญทุกท่านไปเที่ยวชมตลาดน้ำอัมพวากันค่ะ ตลาดน้ำอัมพวานั้นเกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนและท้องถิ่น ซึ่งได้พยายามพลิกฟื้นตลาดน้ำอัมพวาในอดีต ให้กลับมาเพื่ออนุรักษ์ความเป็นอยู่ของชุมชนริมน้ำ และด้วยเสน่ห์ของบ้านเรือนสองริมฝั่งน้ำที่ยังคงความดั้งเดิมไว้เป็นอย่างดี ทำให้ตลาดน้ำอัมพวาแห่งนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศไปในที่สุดค่ะ ไฮไลท์ของตลาดน้ำในคลองอัมพวานั้น จะมีพ่อค้าแม่ค้าพายเรือขายอาหารและเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นขนมไทยโบราณ อาหารทะเลเผา อาหารไทยโบราณ และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากจะดูมีเสน่ห์วิถีแบบไทยๆแล้ว เรียกได้ว่ายังเป็นสวรรค์ของนักกินเลยทีเดียวล่ะค่ะ และนอกจากนี้ยังมีเสียงตามสายของชาวชุมชนที่เปิดตลอดเวลา ทั้งการทักทายพูดคุยกับนักท่องเที่ยว หรือร้องเพลงคาราโอเกะ เล่นดนตรีสดกันทำนองแบบไทยๆ สร้างบรรยากาศความคึกคืนให้กับตลาดน้ำอัมพวามากเลยทีเดียวล่ะค่ะ นอกจากร้านอาหารริมน้ำ ของกินอร่อยๆราคาถูก และความสวยงามของวิถีชีวิตสองฟากฝั่งของอัมพวาแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนิยมกันมากๆก็คือ การล่องเรือชมหิ่งห้อยนั่นเองค่ะ เราจะล่องเรือท่ามกลางความมืด สายลมเย็นๆปะทะหน้า สูดอากาศดีๆพร้อมชมหิ่งห้อยที่ส่องแสงบนต้นลำพูตลอดทาง ซึ่งทางชุมชนตลาดน้ำอัมพวา จะมีการจัดรอบเรือไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจค่ะ และนอกจากนี้ ใครที่อยากเที่ยวชมวิถีชีวิตของชาวบ้านริมฝั่งคลอง สามารถนั่งเรือท่องเที่ยวตามแม่น้ำกองได้อีกด้วย อีกทั้งยังมีโปรแกรมล่องเรือไหว้พระตามวัดริมน้ำ แต่ละโปรแกรมเที่ยวจะไม่เหมือนกันค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการไหว้พระห้าวัดริมคลองอัมพวา สำหรับใครที่อยากพักค้างคืนที่นี่สักคืนสองคืน ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีค่ะ เพราะบรรยากาศริมน้ำนั้นมันช่างผ่อนคลายมากเลยจริงๆค่ะ และรอบๆตลาดน้ำอัมพวานั้น ก็มีที่พักต่างๆมากมาย และส่วนใหญ่จะมีกิจกรรมตักบาตรทางน้ำในตอนเช้ามืดอีกด้วยค่ะ